สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับ พระ รูปหล่อเบตงนะครับเขาเรียกว่าฐานเบตงนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ปี 2542 นะครับ เนื้อนวะนะครับผม องค์นี้ก็มีกล่องเดิมพร้อมนะครับ ก็ ทำจากผ้าไหมอย่างดีนะครับด้านนอกนี่เป็นผ้าไหมอย่างดีนะครับ สีเขียวนะครับ หลวงพ่อทวดย้อนยุคเลขใต้ฐาน นวโลหะ เลขใต้ฐานหรือมีชื่อว่านะครับเขาเรียกว่าเบตงนะครับผม ฐานเบตงนะครับ เนื้อนวโลหะ ด้านในก็บุด้วยสักหลาดอย่างดีนะครับผม หลวงพ่อทวดย้อนยุค วัดช้างให้ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2542 ก็มีขนาดเท่ากับเบตงปี 05 เป๊ะเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะครับกล่องก็สภาพดีนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นพระหล่อนะครับผม เป็นพระหล่อ ขนาดนะครับเท่ากับปี 05 เป๊ะๆนะครับ เพราะว่านะครับถอดพิมพ์จากเบตงปี 05 รุ่นแรกนะครับ แล้วองค์นี้เป็นเนื้อนวะด้วยนะครับ นี่นะครับขนาดกำลังแฝนนะครับกำลังแฝนเลยนะครับไปเลี่ยมทองสวยๆนะครับ เนื้อนวะโลหะเนื้อเงินนะครับสร้าง อย่างละนะครับ999องค์เท่านั้นนะครับผม ถือว่าไม่เยอะนะครับถือว่าสร้างไม่เยอะ มีนะครับค่าผิวไฟนะครับ ครับเบ้าดำๆนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเขาผสมชนวนเก่าของ เบตง รุ่นแรกปี 05 เข้าไปด้วยนะครับทำให้ เนื้อพระเนี่ยเข้มข้นมากนะครับผม ก็ <coughs> จะออกมาเป็น ฐานสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เหมือนรุ่นแรกเลยนะครับผม นี้ไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้เป็นพระ นอนกล่องนะครับ ริ้วจีวรสังฆาติ ก็หล่อได้เต็มนะครับ ได้สวยดีนะครับผม ตรงตานี่ก็มีคราบเบ้านะครับ นอกจากชนวนมวลสารเก่าปี 05 แล้วนะครับยังนะครับ อุดผง เก่าปี 2497 ด้วยนะครับ อดผงเก่าปี 97 นะครับเนื้อหานี่จัดจ้านนะครับก็เป็นว่านที่ แตกหักนะครับ ของท่านอาจารย์ทิมนะครับพระเก่านะครับที่แตกหัก ปี 2497 นำมาบดนะครับแล้วก็อุดใส่พระรุ่นนี้ แล้วก็ตอกโค้ดนะครับแล้วก็ตอกโค้ดตัวนี้ รุ่นนี้นี่ ถ้าเป็นเตารีดเนี่ยเขาจะรันด้วยเลขไทยนะครับ แต่ถ้าเป็นฐานเบตงหรือฐานสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเลขใต้ฐานเนี่ย จะรันด้วยเลขอาราบิกเหมือนกับนะครับ เบตงรุ่นแรกเลยนะครับผม แล้วสร้างเท่ากันด้วยนะครับ999องค์เหมือนกัน รันด้วยเลขอาราบิกนะครับองค์นี้580เขาถึงเรียกว่ารุ่นย้อนยุคไงครับย้อนยุคเนี่ย ก็เล่นอยู่นะครับแค่หลักพันนะครับผมในช่วงนี้นะครับ ส่วนรุ่นแรกเนี่ยเป็นล้านไปแล้วนะครับ เป็นพระรูปหล่อเขาเรียกว่าท็อปของเมืองไทยนะครับมีพ่อเงินบางคลานหลวง พ่อไปวัดกำแพงนะครับแล้วก็มีเบตงนี้ด้วยนะครับผม หน้าเสือหลวงพ่อทา หน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับแล้วก็หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก เหรียญหล่อนะครับพระหล่อ รูปหล่อร้อยองค์นี้ก็จะมีเบตงนะครับมีพ่อเงินนะครับ ก็ได้ชนวนมวลสารเก่านะครับทั้ง 97 แล้วก็ 05 นะครับ แล้วก็ปลุกเสกอีกนะครับในปี 42 วาระนี้นะครับก็เป็นพระที่ พิธีใหญ่ใช้ได้เลยนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม มีหลักฐานการสร้างนะครับประวัติที่ชัดเจนนะครับว่ามีการสร้างที่วัดช้างให้อย่างแน่นอนแล้วก็นี้ชัดเจนนะครับว่าเป็นเนื้อนวะเพราะว่า เขียนไว้ที่กล่องเรียบร้อยนะครับผมว่าเป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อทองแดงเนื้อทองเหลืองเขาไม่มีสร้างนะครับรุ่นนี้แล้วก็ เนื้อเงินก็999องค์เนื้อนวะก็999องค์เช่นกันนะครับ องค์นี้นะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะครับท่านใด สนใจนะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 7,500 บาทนะครับโทร 098-8541366 เชษนะครับผม ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับ มีพระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับ <coughs> เชิญพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปรับชมกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับประกันแท้ให้ตลอดชีพทุกองค์นะครับผม สำหรับนะครับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ